ในวันนี้นะคะมีใครบางคนที่อยากจะสารภาพข้อความภายในใจที่เขามีต่อคุณนะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ แล้วก็ ในตอนนี้เนี่ยเขาอยากจะพูดกับคุณว่าอะไรนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ เขาคนนั้นเป็นใคร ใบแรกออกมาเป็นชาวราศีตุลนะคะ ราศีสิงห์ คนที่เกิดวันเสาร์ ธาตุดินค่ะ 9 เหรียญนะคะ และใต้สำรับก็เป็น 6 ดาบเนาะ ชาวธาตุลมนะคะ เขากับคุณเนี่ยดูเหมือนกับมีการตัดสินใจ ที่จะ แยกย้าย ต่างคนต่างใช้ชีวิตกันไปแล้วในตอนนี้เนาะ แต่ก็ดูเหมือนกับว่าตัวเขาเป็นคนที่ตัดสินใจที่จะ เดินหันหลังหรือจบความสัมพันธ์นี้ไปก่อนไหมคะ เพราะดูแล้วเนาะ ความสัมพันธ์ ความรู้สึกนี้ เขารู้สึกว่า เขาทำให้ คุณเนี่ยไม่ได้รับความยุติธรรม หรือยังไม่ได้มีการเคลียร์ใจอะไรกันเลย แต่ทุกอย่างเนี่ย เหมือนได้ตัดสินกันไปแล้ว ได้ตัดจบกันไปแล้ว ต่างคนต่างอยู่ในตอนนี้ แล้วก็มีพลังงานของคนโสดเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้นะคะ ตัวคุณเองเนี่ย ก็ดูเหมือนกับเข้มแข็งขึ้นมาก มีความแข็งแกร่ง มีความ เรียกได้ว่าพยายาม move on แล้วก็สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองนะ ส่วนตัวเขาก็เหมือนกัน ก็พยายามอยู่กับตัวเองให้ได้ แต่วันนี้ใจของเขามันรู้สึก เหมือนคิดถึงคุณอยู่ค่ะ เขายังคงเป็น9เหรียญอยู่ค่ะ 9 เหรียญที่ยังคงขาดอีก1เหรียญที่มาเติมเต็มให้ชีวิตของเขาเนี่ยสมบูรณ์ทุกอย่าง นั่นก็น่าจะเป็นความรู้สึกที่มีต่อคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อความภายในใจของเขากันเลยเนาะ เป็นข้อความสารภาพจากหัวใจเขาที่มีต่อคุณในวันนี้นะคะ เขาอยากจะพูดหรืออยากจะบอก หรือว่าคิดอะไรที่เกี่ยวกับตัวคุณนะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ I want you เขาคิดถึงคุณมากเลยค่ะวันนี้นะ เขาอยากจะบอกคุณ หรือมันเป็นความรู้สึกภายในใจของเขาเนาะ เขาคิดถึงทุกอย่างที่เกี่ยวกับตัวคุณ ดวงตาของคุณ รอยยิ้มของคุณ เสียงของคุณ กลิ่นของคุณ สัมผัสของคุณนะคะ คิดถึงคุณทุกๆอย่าง และคิดถึงคุณตลอดเวลาเลยในตอนนี้ Wanting คิดถึงแล้วก็ต้องการคุณมากๆเลยค่ะ เขารู้สึกอยากจะมาหาคุณ อยากที่จะกอดคุณมากๆเลยนะคะ ตอนนี้มีความต้องการ มีความโหยหา บางคู่บางคนเนี่ยก็คือมีความต้องการในเรื่อง passion 18 บวก คุณเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์เย้ายวนใจเขาเสมอนะคะ ในตอนนี้เนี่ยเขาคิดถึงคุณคนเดียว คุณสองคนเป็นอะไรที่เป็นมีเคมีที่เข้ากันได้ทุกอย่างอะมันทำให้เขากำลังคิดถึงเรือนร่างของคุณร่างกาย ทุกอย่างที่เป็นตัวคุณน่ะค่ะ เขาคิดถึงหมดทุกอย่างเลย Follow your bliss ในระหว่างที่ห่างกันไปเนี่ย เขาติดตามคุณตลอดเวลาเลยนะ เขารู้สึกว่ามีความสุขทุกๆ ครั้งอะที่ได้ส่องคุณ The World นี่ก็หมายถึงเขาน่าจะส่องคุณทางโลกโซเชียลออนไลน์นะคะ ติดตามชีวิตคุณอยู่ตลอดเวลา เรียกได้ว่าแทบจะทุกวันแล้วก็ เกือบจะทุกเวลาด้วยซ้ำนะ บางวันที่เขาคิดถึงคุณมากๆเนี่ย คุณคือความสุขของเขา การที่เขาได้เข้ามาส่องคุณมันเหมือนกับได้ดูชีวิตของคุณ แล้วคุณเองก็เหมือนกับ move on ได้แล้วอะ มีความสุขกับชีวิตในเส้นทางที่คุณต้องการที่จะทำนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนเก่ง เป็นคนที่แข็งแกร่ง สามารถใช้ชีวิตได้อยู่ได้ด้วยตัวเอง ไม่ได้มีความทุกข์ร้อนใจอะไรเกี่ยวกับเรื่องของเขาแล้วในตอนนี้นะคะ อีกใจหนึ่งเนี่ยเขาก็รู้สึกดีมากเลยนะที่เห็นคุณเนี่ยไม่ได้โศกเศร้าเสียใจอะไรที่เกี่ยวกับตัวเขา เพราะเขาก็เหมือนมีความรู้สึกว่าไม่อยากที่จะให้คุณเนี่ยต้องมาเสียใจกับคนอย่างเขานะ หน้าไพ่มันเหมือนจะออกมาประมาณนี้นะ Twin Flame Sign คุณสองคนเนี่ยเป็นคู่รักทางจิตวิญญาณที่เหมือนกับว่ามีจิตวิญญาณดวงเดียวกันที่รู้สึกถึงกันเสมอ ถึงแม้ว่าจะห่างกันแต่ยังรู้สึกคิดถึงแล้วก็ยังคงตัดกันไม่ขาดในตอนนี้ ทั้งตัวคุณและเขา แต่ตัวคุณเนี่ยจะดูมีความสุขมากกว่าเขานะ หรือทั้งสองคนน่ะก็ดูมีความสุขแหละ แต่ใจมันก็ยังไม่เคยที่จะลืมกันน่ะ ยังคงรู้สึกและยังต้องการกันและกันเสมอ และอีกอย่างคู่รัก Twin Flame ก็เป็นการที่บ่งบอกได้ว่าคุณสองคนเนี่ยมีความเหมือนมีความคล้ายกันมากนะคะ เป็นไปได้ว่าถ้าในเวลาเนี้ยคุณคิดถึงเขา ตัวเขาเองก็คิดถึงคุณอยู่ แล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างที่อยู่รอบๆตัวคุณเนี่ยอาจจะมีเป็นสัญญาณบางอย่างที่บ่งบอกได้ว่าเขากำลังนึกถึงคุณ แล้วมันก็เหมือนกับเป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงความรู้สึกของคุณทั้งสอง Unspoken มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาไม่เคยได้บอกคุณนะคะ เขาอยากจะบอกความรู้สึกคุณ แต่ก็ยังไม่เคยพูด และวันนี้เนี่ยไพ่ก็ออกมาบอกถึงความรู้สึกเขาเลยว่า เขาอยากจะบอกว่าคุณเนี่ยมีความสำคัญต่อใจเขามากนะ ความรักที่เขามี ต่อคุณนะลึกซึ้งเกินกว่าที่คุณจะรับรู้หรือว่าเกินกว่าที่คุณจะเข้าใจได้บางครั้งนะคะ ตัวคุณเองอาจจะรู้สึกว่า เขาเนี่ยไม่ค่อยจะสนใจหรือไม่แคร์อะไรถึงความรู้สึกคุณแล้ว แต่จริงๆแล้วเขารักคุณมากกว่านั้นและต้องการคุณมากจริงๆนะคะ เรียกได้ว่ามี passion มีความหลงใหล มีความเสน่หา มีความต้องการ ความรู้สึกที่เขามีเนี่ยมันมากเกินกว่าที่เขาแสดงออกมาให้คุณได้เห็น เป็นสิ่งที่เขาเองก็เหมือนจะปกปิด หรือยังไม่อยากที่จะบอกหรือยังไม่กล้าบอกคุณ แล้วเขาก็บอกว่าถ้าหากว่าเขาได้เจอคุณอีกครั้ง เขาจะบอกคุณทุกอย่าง บอกถึงความในใจว่าเขารู้สึกยังไง ว่าเขารักคุณแค่ไหน แล้วก็ต้องการคุณแค่ไหนนะคะ Divine Timing เหมือนคุณสองคนเนี่ยกำลังเผชิญอยู่ในช่วงเวลาที่ มันมีการแยกจาก แต่วันหนึ่งค่ะ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม คุณสองคนจะได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง ช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงเวลาที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นช่วงเวลาที่ทำให้คุณและเขาเนี่ยได้นึกถึงหรือกำลัง ค้นหาหัวใจตัวเองว่าต้องการกันและกันอยู่หรือเปล่า หรือคุณยังรักกันอยู่หรือเปล่า เมื่อคุณแน่ใจแล้วว่ายังคงต้องการกันและกัน เมื่อเวลาที่เหมาะสมวันนั้นมาถึง ถ้าทั้งสองคุณยังรอแล้วก็ยังมีความเชื่อนะคะ คุณสองคนจะได้พบกันอีกครั้ง แล้วก็มีโอกาสได้กลับมาเจอได้กลับมารักกันด้วยนะ Need you เขาต้องการคุณมากๆเลยค่ะ ไม่รู้นะคะว่าตอนนี้คุณรู้สึกยังไง ยังต้องการเขาอยู่หรือเปล่า แต่ในตอนนี้นะเวลานี้ที่เรามาเปิดไพ่คือ ก็จากที่เห็นนะ ทั้งต้องการ ทั้งเสน่หา ทั้งมีความรักแหละ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้บอกรักตรงๆก็ตามนะคะ เมื่อถึงเวลาที่ได้กลับมาเจอกัน เขาอาจจะบอกคุณก็ได้ในวันนั้นนะ ถึงความรักที่มีในหัวใจที่เขามีต่อคุณ แต่ในวันนี้อะค่ะ เขามีความต้องการเสน่หาคุณมาก ปิดไพ่ใต้สำรับออกมาก็ยังเป็นไพ่ความต้องการ คุณคือราชินีในหัวใจเขา นั่นก็หมายถึงว่าในตอนนี้ถึงแม้ว่าจะแยกจากกันไป เขาก็ไม่เคยมีใครที่อยู่ในหัวใจที่ ครอบครองหัวใจเขาได้ เท่าคุณเลย คุณคือผู้ที่ครอบครองทุกห้องหัวใจของเขาในตอนนี้เลยนะคะ คุณคือบ้าน คุณคือแสงสว่างที่นำทางเขา ให้เขาได้รับรู้หัวใจตัวเองว่าเขาต้องการคุณแค่ไหน เขาอยากจะกลับบ้าน อยากจะกลับมาอยู่ร่วมกันกับคุณแน่นอน เพราะคุณคือความสุขของเขาค่ะ